ขอต้อนรับทุกคนที่เห็นว่าความรู้นั้นมีค่ากับตาถึงยกกำลังห้า
คุณผู้ชมครับ ทราบไหมครับว่าความชื้นนั้นมีผลดีผลเสียต่อร่างกายเราอย่างไรบ้าง วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนวัตกรรมของเครื่องกำจัดความชื้นกันครับ
กาลาปากอส ผมว่าคุณคงเคยได้ยินชื่อนี้
ไปที่จุดตั้งต้นของแกนโลก
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุข มีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
ที่กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ยี่สิบห้า ปี bionair บริษัททีมแสง สองพัน ฟอกอากาศมลพิษฟอกชีวิตให้สดใส ผลิตภัณฑ์ซีทีสมายซีทีสมายใช้แล้วยิ้ม การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับน้องกู๊ดโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ครับพี่พี่เอกครับ
ครับ
ผมถามนิดนึงฮะในเรื่องของ
ครับ
อากาศก็ดีหรือความชื้นก็ดีเนี่ยอะไรนะฮะที่เป็นผลกระทบเป็นข้อดีและข้อเสียของของมัน
ถ้ากรณีผักผลไม้ นะฮะก็จะช่วยให้มีการเจริญเติบโตได้ดีในขณะที่ไอน้ำที่มีมากเกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผสมอยู่ในอากาศจะมีผลเสีย
อืม
ต่อมนุษย์สิ่งมีชีวิตถ้ามีความชื้นหรือไอน้ำในอากาศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปเนี่ยโดยเฉพาะร่างกายเราสัมผัสได้
อืม
เหนียวตัว
อืม
บางคนก็ปอดติดเชื้อ
ครับ
บางคนก็เป็นไข้หวัดอย่างบางคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังก็จะลามเพราะเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย
อืม
มันจะเติบโตได้ง่ายเมื่อมีความชื้นเยอะ
ที่ที่ควรที่จะเอาเครื่องกำจัดความชื้นเนี่ยเข้าไปอยู่เนี่ยที่ไหนบ้างครับ
อ๋อ มนุษย์เราเนี่ยนอนต้องแปดชั่วโมง
ครับ
ในขณะที่แปดชั่วโมงเราต้องหายใจวันหนึ่ง สองหมื่นสองพัน ครั้ง
ครับ
ในแปดชั่วโมงท่านต้องต้อง เอาเครื่องกำจัดความชื้นไปรีลิสน้ำมันออกมาให้เหมาะสม
อืม
ออกทิ้งไปซะให้เหลือไว้แค่ห้าสิบอีกส่วนหนึ่งที่ควรจะต้องมีใช้เช่น ห้องที่เราเก็บของมีค่าเช่นเครื่องหนังกระเป๋าแบรนด์เนมเข็มขัดหรือว่าเฟอร์นิเจอร์
ครับ
แม้กระทั่งอิเล็กทรอนิกส์ หรือคอมพิวเตอร์พวกนี้นะฮะเครื่องคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยที่เป็นห้องเก็บพวกนี้ควรจะต้องมีเพราะความชื้นเยอะเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์จะเสีย
ระบบการทำงานของเครื่องกำจัดความชื้นเนี่ยฮะเขาทำงานยังไงครับพี่
ครับผม ตัวนี้ก็เอาอากาศเข้ามา
ฮะ
เราจะเอาเฉพาะดักจับไอน้ำให้มีความเหมาะสมเพื่อจะส่งกลับเข้าไปสู่อากาศแค่
อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ืมครับ
พอมันครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องก็จะตัดเพราะนั้นไม่ต้องกลัวน้ำมันล้นนะกลไกการทำงานคือเอาอากาศเข้ามาผ่านกระบวนการกลั่น
อื
ของเครื่องกำจัดความชื้นจะกลั่นมากกลั่นน้อยขึ้นอยู่ที่มือเราไปกดที่ฟังก์ชันเขา
ม
เอาเข้ามา แปดสิบ ส่งไปแค่ ห้าสิบเหลือสามสิบ
ครับ
กลั่น
ครับ
กลั่นเพื่อจะเอาไปทำอะไรเอาไปทิ้งหรือเอาไปเท รดน้ำต้นไม้
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณสมพรทิมแสงหรือพี่เอกผู้ใหญ่ใจดีของเรากรรมการผู้จัดการบริษัททิมแสง สองพัน จำกัดเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
ช่วง G Special
ผลิตภัณฑ์ถูพื้นจากพืชธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี ที Smile Green การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมลัดฟ้าข้ามกรุงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เส้นทางกรุงเทพอ่างทองเป็นกิจกรรมที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยและจสร้อยร่วมกันจัดขึ้นเพื่อให้ความเข้าใจแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในการใช้เส้นทางของทางพิเศษและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคณะเดินทางซึ่งทริปนี้ได้ท่องเที่ยวที่วัดสำคัญในจังหวัดอ่างทองจำนวน ห้า วัดพร้อมเดินทางไปที่โครงการพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริฟาร์มตัวอย่างตั้งอยู่ที่ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองแหล่งท่องเที่ยวด้านการเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทองนับเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่แสนอบอุ่นและประทับใจจากใจการทางพิเศษแห่งประเทศไทย สนับสนุนโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
และพบกันได้ใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้ทางททบห้า กลับมาอีกครั้งรับรองว่าตาถึงยกกำลังห้าอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ